สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวเข่งคือเก่าเนาะพี่น้อง ทางช่องสาวลาวชาแนลเนาะ ตอนนี้สาวเข่งก็สิมาเฮ็ดกินยามเที่ยงเนาะพี่น้อง ก็คือขั่วจีหล่อเนาะพี่น้อง อันนี้สาวเข่งใส่ขี้มันออกได้น้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง สาวเข่งกะเฮาก็สิมาเปิดคลิปเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวเข่งกะบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวซอยสาวกุ้งเนาะพี่น้อง มื้อนี้กะไปขุดจีหล่อเนาะพี่น้อง เห็นขั่วจีหล่อหลายๆ มื้อนี้ก็เลยอยากไปเนาะพี่น้อง คิดอยากกินขั่วจีหล่อพี่น้อง ตั้งแต่เกี่ยวข้าวมายังบ่ได้กินขั่วจีหล่อเนาะ เพราะว่าเฮาเกี่ยวข้าวกะบ่ได้มีเวลาสิไปขุดเนาะพี่น้อง ขึ้นมาจากเวียกก็เมื่อยแล้วเนาะ เฮาก็บ่ได้ขุดจีหล่อมากิน ว่าสิก้อยเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันบ่มีหมากนาวเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิได้ก้อยหรือว่าสิได้ขั่วเนาะพี่น้อง ตอนนี้สาวเข่งก็สิมาใส่ขี้จีหล่อกันเลยเนาะพี่น้อง กะไปเบิ่งเลยว่าจีหล่อของสาวเข่งนี่สิได้หลายส่ำใดพี่น้อง มื้อนี้ก็สิขั่วจีหล่อแล้วก็ตำหมากหุ่งเนาะพี่น้อง ตำหมากหุ่งคือเก่า เดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งจีหล่อกันเลยเนาะว่าได้หลายส่ำใดพี่น้อง อันนี้ตอนสาวเข่งใส่เนาะพี่น้อง ได้ 20 โตเนาะ อันนี้ นี่เฮาขุดมื้อนี้พี่น้อง ได้หลายเติบอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ว้าย นี่ อาหารบ้านนาพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิมาใส่ขี้กันเลยเนาะพี่น้อง สาวเข่งกะสิใส่บ่เบิดดอกพี่น้อง สิเอาอันเมือกินอยู่บ้านนำเนาะพี่น้อง เฮาก็สิประมาณ 50 โตเลยเนาะ เฮาสิขั่ว เดี๋ยวเฮาก็ไปใส่ขี้จีหล่อกันเลยเนาะพี่น้อง สาวเข่งก็สิมาใส่ประมาณ 50 โตเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้อยู่ในถ้วยกะ 20 โตแล้วพี่น้อง อีก 30 เนาะ กินกับอีแม่สองคน โอ้ ไต่ขึ้นมาเลย แม่ไข่แล้วได้พี่น้อง จีหล่อโตแม่นี่ไข่แล้ว หาก็ได้ 23 โตเนาะ หาขุดแถวนาตัวเองแล้วเนาะพี่น้อง ขุดคันนาแล้วก็เลาะพุ้นลงนาสาวกุ้งพุ้นพี่น้อง เลาะทั่วเบิด แต่ว่าเฮาก็สิหาเอาโตที่มันเยือเนาะพี่น้อง แบบว่าโตมันใกล้สิตายหั้นนะ เพราะว่าโตมันยังหัน เฮาสิเอาเมือบ้านแหน่เนาะ ตอนนี้เนาะพี่น้อง เฮาก็ได้ขั่วแล้วเนาะ ในระหว่างที่เฮาถ่าจีหล่อสุกเนาะ เฮาก็สิไปยำหมากหุ่งกันเลยเนาะพี่น้อง ยำหมากหุ่งต่อพี่น้อง ตำหมากหุ่งขั่วจีหล่อเนาะมื้อนี้ หมากหุ่งก็ตำมาหน่อยหนึ่งพี่น้อง ย้านกินบ่เบิดเนาะ
คือปากหมา
มันนี่เป็นยังไง เห็นแล้วแม่จะเอาที่ตำซอย อันขูดก็มีพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายำเอามันสิแซ่บกว่าเนาะพี่น้อง ว่าซี่ซะ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงแล้วพี่น้อง ตอนนี้เนาะพี่น้อง เฮาได้ยำหมากหุ่งแล้วแหละเนาะ เฮาก็สิมาแกะหมากกระถินเลยพี่น้อง แกะเอาในมันมาใส่ตำหมากหุ่งเนาะ หมากกระถินกะสดๆ จากต้นเลยพี่น้อง สอนกันยังที่ จากนั้นใส่มาอีกได้ไหม มันมีน้ำอยู่ค่ะ ขั่วจีหล่อยังบ่สุก หมากอ่อนก็มีหน่อย เจ้าก็เป็นเพียงแล้วนะ เป็นแบบนี้ ตอนนี้เนาะพี่น้อง ขั่วจีหล่อเฮาก็ได้สุกแล้วเนาะ เฮาก็สิมาตำหมากหุ่งเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ปรุงแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็สิมาใส่ส้มหมากสังเนาะพี่น้อง นี่หมากมัน ตัวนี้ตัวเฮาผ่าแล้วเนาะ เฮาก็สิมาขูดใส่เลยพี่น้อง ส้มคักหมากสัง ขูดเอาในมันนี่ใส่พี่น้อง ใส่เบิดหมากเลย จักว่าสิส้มบ่จ๊ะ พอเนาะ หยวกเลยจ้า เฮาก็ใส่เส้นลงไปเลย บัดนี้เส้นหมากหุ่งเด้อ บ่แม่นเส้น
ปลาน้อย ปลาแก๊บ ปลา
คือสิเผ็ดวะ จนแดง พี่น้อง จนแดงเลย แซ่บปากเวอร์อยู่บ่เนาะ อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ซีมก่อนเด้อ ตอนนี้ก็แล้วแล้วเนาะพี่น้อง ตำหมากหุ่งกับขั่วจีหล่อเนาะพี่น้อง อันนี้สิเป็นแจ่วปลาแดกเนาะ ผักเมี่ยงก็บ่มี มีแต่หมากกระถิน มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกัน ขั่วจีหล่อกับตำหมากหุ่ง
ยากแท้เนาะ กินหยัง ยากนำอีน้อย ยากนำแมงงองแงง
จ้ำแจ่วปลาแดกพี่น้อง บ่กินแล้วบักขะแยง
คำใหญ่แท้ บ่ได้เฮ็ดเวียกยังหิวข้าว คุ้มหอมบ่ครับ คุ้มหอม
ผักขี้เหม็กพี่น้อง สิลองเมี่ยงกับตำบักหุ่งลองเบิ่งมันสิเข้ากันบ่
ผักขี้เหม็กกินกับลาบเป็ด
กินกับแจ่วกับลาบ ลาบงัว แซ่บกว่าผักขะแยงอยู่หรอ ตอนนี้เนาะพี่น้อง เฮาก็ได้กินข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ และที่สำคัญเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องสาวลาวชาแนลเด้อพี่น้อง สบายดี